สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้เหรียญกลมนะครับเปิดโลกนะครับสำหรับ อี พี นี้ห้ามพลาดนะฮะห้ามพลาดกันนะครับนะวันนี้มีมาหลายรายการพอสมควรเลยพี่ๆนะครับนะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยบาทเหมือนเดิมฮะวันนี้ครับมาแบ่งปันที่พี่ฮะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับได้บวกมานิดหน่อยพี่นะตอนนี้เรารู้กันอยู่ว่าตอนนี้บวกแล้วนะพี่นะบางเหรียญนี่นะอย่างที่ผมเปิดสามร้อยนี่ไปสี่ร้อย ห้าร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการรายการแรกเลยครับแล้ววันนี้ก็มีเหรียญเสมาสี่รายการนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นอ่าเหรียญกลมเกือบสิบรายการเลยพี่ชายนะครับถูกใจองค์ไหนพี่รีบปิดกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแกะซีลให้นะครับเดี๋ยวผมซีลให้ใหม่นะครับเพื่อได้รับชมนะฮะความสวยกันแบบชัดเจนนะครับนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยครับรายการที่หนึ่งเลยฮะนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่หนึ่งครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูนะ รายการนี้นะครับจีวรเพ้นทองครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หก นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หกครับ นี่ฮะสวยงามมากๆพี่นะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่เหมือนเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ นะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หนึ่งนะครับ นะฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองมาลุยกันต่อฮะ นี่ฮะรายการที่สองครับนะทุกรายการนะครับเป็นรายการลุ้นหมดนะพี่นะ นี่ฮะรายการที่สองครับ นี่ฮะฝังพลอยตรงกลางนะฮะลงยาจีวรครับเนื้อทองระฆังเลขค้นเบอร์หกสิบแปด นี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนี่ฮะ ได้มาแรงนิดนึงพี่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยครับจัดส่งฟรีด้วยนะครับ นะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สามฮะ นี่ฮะ โอ้โหรายการที่สามที่สวยครับกับทองแดงผิวไฟครับจีวรสีทองครับ เลขค้นเบอร์เก้าสิบสามฮะ นี่ฮะรายการที่สามนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับนี่ฮะ ลองเลือกกันดูนะพี่นะสวยๆอย่างนี้ครับรายการที่สาม ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปรายการที่สี่ครับ <coughs> รายการที่สี่ครับรายการนี้นี่ครับนี่จีวรสีทองครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกสอง เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกสองครับพี่ชายรายการที่สี่ครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับนะฮะรายการที่สี่นะครับ นี่ฮะ อี พี อันนี้ห้ามพลาดเลยพี่ชายนะใครไวองค์ไหนนะรีบจับจองกันเข้ามาได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับรายการนี้เนื้อทองแดงนะครับจะออกมันปูนะต่อเก้ารอบเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสองนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสองรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ห้านะครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่หกครับนะฮะ รายการที่หกครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูผิวลุ้งๆนะเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสามนะครับลงยาจีวรต่อเก้ารอบครับ รายการไม่ตัดปีกพี่รายการยอดนิยมฮะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับ สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการไม่ตัดปีกครับเนี่ยรายการที่หกนะครับนี่นะครับ ส่วนใครอยากได้รายการนะครับแจกทานนะครับหรือแจกทหารนะครับนะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทคู่ละสี่ร้อยห้าสิบนะครับแจ้งได้ตอนนี้เหลือเฉพาะเสมานะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เจ็ดนะฮะ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะโบราณเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์นี่ฮะ ดูชื่อของปู่นี่ครับคมๆเลยนี่ฮะ นี่ฮะลงยาจีวรต่อเก้ารอบครับรายการนี้รายการที่เจ็ดครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเนื้อทองระฆังนะครับลงยาจีวรต่อเก้ารอบเลขค้นเบอร์หนึ่งหกหนึ่งหามเงินหามทองพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหกหนึ่งหามเงินหามทองครับพี่นะครับรายการที่แปดครับ เนี่ย สวยๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสองรายการที่เก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสองลงยาจีวรครับนะฮะนี่ฮะรายการที่เก้าครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับอีกนะครับ รายการที่เก้านะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับ โอ้โหอย่างนี้สวยจัดรายการที่สิบผิวไฟเลยครับม่วงๆนะฮะสะท้อนเลยฮะลงยาจีวรต่อเก้ารอบเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสามครับนี่โอ้ยองค์นี้สวยจริง นี่ฮะองค์นี้สวยจริงนะครับ นะสวยมากนะครับ นะครับองค์นี้ห้ามพลาดเลยนะครับนะองค์ที่สิบนะครับต่อมาเป็นเหรียญเสมาบ้างนะครับรายการที่สิบเอ็ดฮะ เหรียญเสมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้ลงยาขอบขาวฝังพลอยสีนพเกล้านะครับลงยาจีวรนะครับหลวงปู่เลขค้นเบอร์เลขห้าสิบสองครับ รายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังลงยาขอบแดงนะซุ้มเขียวจีวรส้มฝังพลอยครับราชาวดีครับพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสามครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบสาม สิบสามเนื้อทองแดงโบราณครับนะจีวรทองครับเป็นจีวรทองเลขคนเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งหามเงินหามทองพี่รายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ดูหน้าปู่คมๆเลยเนี่ย โอ้โหคมกิ๊บเนี่ย คมจริงๆพี่นะครับรายการนี้เนื้อทองแดงโบราณนะครับรายการที่สิบสามนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สี่ รายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เนื้อทองแดงผีไฟหน้ากากมหาชนวนมวลสาร เลขผลอำเภอหมายเลขเจ็ดสิบสองรวมกันได้เก้าเลขสวยเลยนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสี่ฮะ นี่ฮะ ส่วนใครนะครับอยากได้รายการเหรียญแจกทหารนะครับที่ผมให้ดูเหรียญหนึ่งนี่ครับนี่ฮะรายการเหรียญแจกทหารก็สวยครับนี่ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองห้านี่ องค์ละสองร้อยบาทตอนนี้มีอยู่ห้าองค์สุดท้ายนะครับคู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับใครสนใจแจ้งมาได้พี่นะรายการนี้เป็นรายการแจกทหารนะครับรายการที่สิบห้า สำหรับนี้นะต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มีมาให้พี่ๆสิบห้ารายการนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ